จงใจพระนะ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 9 นาฬิกา ดูแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ครับ วันศุกร์ที่ 21 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดือนกุมภาพันธ์ 2568 มันจะหมดเดือนอีกแล้ว เพราะเดือนนี้มัน28 วันนะครับนะ วันนี้ก็เลยจะคุยเรื่องความจริงเราเคยพูดมาแล้วนะ พูดมาต้นปี 67เมื่อวันที่22 มีนา 67ได้พูด ตอนนั้นได้พูดเรื่องดวงนี่นะวิเคราะห์3ดวง มีบิ๊กต่อ บิ๊กต่ายแล้วก็บิ๊กโจ๊ก ตอนนั้น บิ๊กเป็นปีสุดท้ายนะหมายความว่า บิ๊กต่อจะหมดอายุนะจะเกษียณ เสร็จแล้วบิ๊กโจ๊กจะขึ้น บิ๊กต่ายก็เลยมาแซงบอกว่าตาอินกับตานาครับตาอยู่มากันนะ ตอนนี้ตาอยู่ก็เดือดร้อนดีนะตาอยู่นะ เพราะว่า บิ๊กโจ๊กอ่ะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะ หักพานี่นะ ว่ามันทำอะไรมันไม่ตายทันทีนะ จะตอนนี้จะเป็นข่าวว่า จะปลดออกไล่ออกนะก็มันก็ไม่ยังโอ้โหอีกขั้นตอนเยอะยาว ก็ผมบอกแล้วไง คือบิ๊กโจ๊กตอนนี้ต้องเจออุปสรรคเยอะ เจอปัญหาเยอะนะครับนะ เพราะว่าดาวอาทิตย์เสวยบอกได้ไง อาทิตย์เสวยตั้งแต่อายุ53ถึง58ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับ59ได้เป็นแน่ อ้าว59ก็โน่นนะครับปีอะไร ปี2571ครับ2571ครับนะ ได้เป็น2ปี ได้อยู่2ปีครบเกษียณ นะ แต่นั้นพอบิ๊กต่ายเกษียณปี69ใช่ไหมปีหน้า70จะมีอีกสักคนนะครับนะ อีกสักคนที่จะมา ขั้นจังหวะนะฮะอีกปีหนึ่ง อายุปีหนึ่งอยู่ปีหนึ่งครับนะเนี่ยแน่นอนแล้วก็จำคำผมไว้เลยครับนี่พูดนี่แหละนะ วันนี้ก็เลยมาคุยว่าไม่ข่าวเยอะก็เลยเงี้ย มันก็วนอยู่ในอ่างอะไรไม่ไปไหนนะ มันเป็นเกมอ่ะ การตั้งกรรมการตรวจสอบอะไรยิ่งกรรมการเยอะเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรถ่วงเวลา ให้มันช้าให้มันช้าไปนะ ก็พอดีแล้วครับดวงแกยังไม่ดีอ่ะนะ คือถ้าให้กลับมาตอนนี้เดี๋ยวปีหน้าแกก็เป็นดินะ เอากันว่าเนี่ยอีกสักคนหนึ่งนะอีกสักคนหนึ่ง แล้วแกมาปิดท้ายก็พอดี นะครับนะก็สู้กันไปก่อนแล้วครับสู้ไป สู้ไปจนกว่าจะกลับมาได้นะฮะหลุดไปเนี่ย มันหลุดแน่อยู่แล้วครับนะ ตอนนี้ที่ผมดูอยู่นี่นะ บิ๊กต่ายเนี่ย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์นี่นะฮะ พันเพชรนะครับแล้วเขาเปลี่ยนชื่อมานะ เปลี่ยนชื่อนะทีนี้ผมเห็นลายเซ็นแล้วแหม มันเวอร์วังวามันเวอร์ไป มันลงท้ายไม่ค่อยดีนะ เขียนเนี่ยพวกนี้ ก็อย่างที่ผมพูดแหละทุกอย่างมันมีลิขิตนะ บางทีเราแนะนำใครไปนะผมเป็นคน ไอ้เรื่องชื่อเรื่องลายเซ็นนี่แหละครับผมเป็นคนแรกนะ แต่เราไม่ชอบ โปรโมชั่นอ่ะไม่ชอบโชว์ นะ ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มี คนครูพักรักจำก็มี แล้วก็ไปคิดเองก็มีครับมันก็แล้วแต่ครับนะ แล้วแต่เขาจะไปเสกสรรจินตนาการนะครับนะ แต่ทุกอย่างนี่เราต้องยึดหลักธรรมชาติครับ ธรรมชาตินี่มันมีอะไรเยอะแยะนะครับที่เราศึกษา พุทธเจ้าท่านศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ยมาจากธรรมชาติครับ แล้วท่านก็ใช้เวลามาจริงๆนะ45 ปีนะ45 ปีเนี่ย ก็ได้คัมภีร์ต่างๆมาเยอะ45 คัมภีร์ หมายความว่าปีหนึ่งท่านค้นพบเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งนะครับนะ แต่ละเรื่องนี่แหละครับมันก็เป็นประโยชน์นะ เพียงแต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยอ่านแล้วไม่เข้าใจ เพราะอะไรครับ เพราะมันมีการชำระหลายครั้งแล้วก็ แต่ละยุคนะ ผู้นำทางศาสนาก็จะใส่ความคิดความเห็นของตัวเองเข้าไปบ้างนะฮะ ที่ผมชอบก็คือว่าผมไปศึกษา มหายาน ของพระถังซัมจั๋งที่ไปอยู่นาลันทาอินเดียเนี่ย16 ปีนะ ไปอยู่16 ปีไปแปลไปอะไรต่างไปชำระทิ้งถ้าไม่มาไปคัดมาใหม่นะแล้วก็มาได้ แล้วก็ยัง เขียนใหม่ให้นาลันทาด้วย อาจารย์แต่บอกให้เขียนใหม่ด้วย เพราะมันโหมันหลังจากที่พระพุทธเจ้า อสัญกรรมใช่ไหม หลังจากพระพุทธเจ้า สิ้นพระชนม์ไปแล้วเนี่ยนะ 2,000 1,600 ปีอ่ะมันก็มีหลายองค์ขึ้นมานะ หลายผู้นำอ่ะมีกัสสปะมั่งมี ธรรมโคสาจารย์อย่างเงี้ยนะมันเยอะมากนะ ล่าสุดนี่มาจากศรีลังกาครับหลังจากที่ว่า ลานันทาถูกเผาเกลี้ยงนะฮะ แล้วก็สาวกก็ที่เหลือรอดตายมาก็ ย้าย มาตั้งหลักอยู่ที่ศรีลังกา ของประเทศไทยนี่เราก็ได้มาจากศรีลังกาครับเป็นเถรวาทนะเป็นเถรวาท สายเถรวาท ของจีนสายมหายาน มหายานก็แยกไปสองสายก็มีสายเซนด้วย เกาหลี ก็เป็นเซนนะเซน ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเกาหลี ก็นี่แหละครับเราต้องศึกษาให้ลึกนะฮะให้รู้แล้วก็สามารถ นำมาวิเคราะห์ได้ว่าของแท้อยู่ที่ไหน นะของแท้อยู่ที่ไหน คือจริงๆเนี่ยแต่ละประเทศก็อยากจะเป็นของตัวเองนะ แล้วถ้าไปสายมหายานก็จะไป ต้องไปผูกพันอิงกับจีน ก็เลยอยากจะเป็นพวกกษัตริย์ทั้งหลายราชวงศ์ก็อยากจะเป็นของตัวเอง ก็เลยเอาเซนเป็นหลักนะก็อันเดียวกันนั่นแหละครับนะ เซนนี่เป็นของ กัสสปะนะฮะ อรหันต์นะอรหันต์นี่สำเร็จหมดนะสำเร็จหมด รู้สึกว่า พวกนี้เป็นพวกพราหมณ์นะ พวกพราหมณ์แล้วก็อายุมาก ที่มาให้พระพุทธเจ้าบวชให้นะ พระพุทธเจ้าบวชให้มีทั้งหมดว่า 1,250 องค์นะ ที่บวชโดยพระพุทธเจ้านะทั้งนั้นก็ สาวกนะ เป็นคนบวช ถ้าจะศึกษาพวกนี้เราก็จะได้แก่นของมันว่า ธรรมะคืออะไรเนี่ย ธรรมะก็คือธรรมชาติ ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เราก็มาจากธรรมชาติ แล้วก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ แล้วก็วนกลับมาเกิดใหม่ การเกิดนะฮะ การเกิดของดวงจิตวิญญาณนี่มันมีนี่ มันมีหลายเรียกว่า หลายประเภทนะให้เกิด จะเกิดไปเป็นพืช หรือจะเกิดไปเป็นพวก พยาธินะพวกพยาธิเชื้อโรคนะ ในโคลนตมต่างๆนะ หรือจะเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะ นี่มันพวกนี้มีชีวิตนะ พวกเชื้อโรคนี่ก็มีชีวิตนะมันถึงได้แพร่เผยแพร่ได้ไงแพร่ระบาดได้นะ ทีนี้ถ้า เรียนรู้แบบพุทธเจ้า ตามคำสอนท่านนะฮะ มนุษย์เรามันต้องกำหนดหลายอย่างนะอย่างเช่นลมหายใจ ทำไมต้องกำหนดลมหายใจการเข้าออกเนี่ย ผมก็มาถอดเป็นดาว ดาวศุกร์ก็จมูกคือลมอากาศ เข้าทางจมูก แล้วเวลาเราทำสมาธินะฮะ เวลาผ่อนเอาลมหายใจออกทางปาก จมูกนี่คือปอด ใช่ไหม แล้วก็ ปากนี่คือม้าม ฉะนั้นเวลาเราเอาลมออกเนี่ย มันก็จะเอาไอพิษนะฮะ จากในอาหารต่างๆที่มันเป็นแก๊สอะเป็นแก๊สอะนะ ออกทางปาก แต่ในคนที่พูดมากเนี่ยมักจะไม่ค่อยป่วยนะ สังเกตไหม อย่างพวกนักจัดรายการพิธีกรเนี่ยไหม อย่างผมเนี่ยไม่เคยเบื่อเพราะเอาไอพิษออกครับมันเลยไม่สะสมไง เพราะไอพิษถ้ามันเป็นแก๊สเนี่ยถ้ามัน รวมตัวมากๆแล้วมันก็จะทำให้เกิดอาการ อวัยวะอักเสบอวัยวะ บางส่วนชำรุดเนี่ย มันเรื่องนี้มันเกี่ยวกับดินน้ำลมไฟนะดินน้ำลมไฟ ก็เอามาคุยกันนะครับนะสบายๆวันศุกร์นะ ก็ จากบิ๊กโจ๊กก็มาตรงนี้แหละครับนะ อันนี้เป็นของแถม ส่วนบิ๊กโจ๊กนี่ก็เราดูไว้แล้วก็จะว่าจะเป็นจริงไม่จริงฉะนั้นก็ดิ้นต่อไป ดิ้นปีนี้นะปีนี้ปีหน้าอีก2 ปีอ่ะ6970ครับ6970นี่คดียังไม่จบหรอกครับก็ร้องกันไปร้องกันมา จะไปหลุดเอานู่นแหละครับ หลุดเอาปี70นะครับ แล้วก็71ก็จะได้เป็นนะจะได้เป็นจำคำผมไว้นะ อันนี้ผมเรียกว่า ชัวร์แล้วครับว่างั้นเถอะนะ เพราะเราดูดวงมา เป็น พันๆหมื่นๆดวงแล้ว ก็ มีโอกาสได้คุยเมื่อดีนะได้พูดเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมขาดไม่ได้ครับเรื่องพูดเนี่ย ก็เลยเตรียมการแล้วว่าเนี่ยเมษาเนี่ยจะมีรายการใหม่ๆผุดขึ้น มีรายการใหม่ๆผุดขึ้นนะครับเนาะ เพราะอะไรครับเพราะว่า ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพผมนะ มันน่าจะมีสักประมาณ 30-40% ที่เริ่มใช้งานได้ หมายความว่าสามารถเอาคนป่วย ไปรักษาได้นะ มันต้องมีคลินิกอะ ต้องมีคลินิกมันทำอะไรมันต้องถูกกฎหมายนะต้องมีใบอนุญาตด้วย ต้องมีใบอนุญาตด้วยแต่ใบวิชาชีพเราเตรียมไว้หมดแล้ว นะครับแล้วยังมี พันธมิตรเพื่อนๆนะครับนะ แล้วก็รุ่นน้องอ่ะพวกที่จบแพทย์มา ก็อยากจะมาร่วมด้วยครับกับโครงการนี้นะฮะ ก็ดีนะครับทุกคนก็จะได้ หาความรู้แล้วรุ่นใหม่นี่ก็ดีครับจะได้เข้ามาร่วมกันนะ คือการต่อยอดต้องมีคนรุ่นใหม่ครับ เพราะถ้ารุ่นเก่า เก่งๆโอ้โหตอนนี้ ได้จากสอบถามดูแล้วเก่าๆ รุ่นผมนะครับมันท่านกลับไปสวรรค์หมดแล้ว โทรไปไม่ได้ติดต่อหายไปเลยหายไปเลย ถามคนรู้จักเพื่อนๆที่ยังมีอยู่ก็บอกเฮ้ยท่านเสียชีวิตหลายปีแล้วอ้าวตาย ไม่ได้ข่าวไม่ได้ข่าว ก็ไม่เป็นไรครับนะ เรารุ่นใหม่นะ เรายังหาคนรุ่นใหม่มาเสริมได้ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครับมันต้องเป็นไปตาม วัฏจักร ของธรรมชาตินะครับนะ เกิดแก่เจ็บตายครับแต่ว่าเราจะตายยังไงให้มันดีตายอย่างสง่างาม ตายอย่างสงบนะครับ ไม่ดิ้นทุรนทุรายเจ็บป่วยร้องโอดโอย แล้วไปตายโรงพยาบาล เนี่ยผมรู้แล้วว่าคนที่ป่วยตายเนี่ยส่วนมากจะต้องไปลงนรก ไปลงนรกเพราะว่า ไอ้ดาวมัตยูไปก่อนแล้ว ไปก่อนแล้วนะ แล้วก็จะเหลือ ดาวเนปจูนก็จะตามไป ส่วนดาวพลูโตก็จะอยู่กับเราในสังขาร นะจนกว่าจะเผาจะฌาปนกิจนะครับ แล้วก็จะตามไป แล้วมันก็เลยไปกันคนละทาง ฉะนั้น เวลาถามว่าเอ๊ะคนกลับชาติมาเกิดที่ยังจำไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะมันไปคนละดวงอ่ะ ไอ้ดาวความจำมันจะอยู่ที่พลูโตครับนะ ดาวจิตใต้สำนึกครับนะเนี่ยมันต้องให้รู้นะ ถ้าอนาคตยังไม่ถึงครับยังไม่มี นะ สมมติโยนี่ก็ไม่ครับนะไม่ พอไปลงนรกก็เก็บแต่บาปไว้แล้วครับ เอาบาปไว้นะ ก็คุยกันอย่างนี้แหละครับมันก็ คือผมคุยนี่บางคนก็บอกผมไม่เข้าใจอ่ะก็ไม่รู้นะ มันต้องเอามานั่งคุยสัมมนากัน หรือว่าเสวนา แล้วก็มีการถามอ่ะ ปุจฉาวิสัชนา คือถ้าถามแล้วก็ตอบโอเค จะได้กระจ่าง แต่เวลาตอบเนี่ยมันต้องอธิบายให้ชัดเจนนะว่ามันคืออะไร ธรรมะคืออะไร ธรรมชาติคืออะไร สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเนี่ยมันคืออะไร บางคนมันเป็นปัญหาโลกแตกนะไม่แตกครับมันมีที่ตอบ มีที่มาที่ไปครับเยอะเราต้องหาให้เจอนะครับ ของผมเนี่ยโอ้โหเนี่ย เยอะมากค้นคว้าไปเยอะมาก เดี๋ยวไปเปิดเก่าๆที่พูดมานี่นะฮะโอ้โหของดีๆก็เลยเนี่ยบอลจะรวบรวมมาทำเป็นซีรีส์นะฮะเอาไว้ให้ คนรุ่นหลังศึกษาผมว่าจะดีนะ ก็มีอะไรก็ครับ 0818284964 ก็โทรมา ปรึกษากันได้ครับนะมันมีหลายช่องทางนะครับนะที่ปรึกษากัน คือตอนนี้ผมบอก ผมเลิกดูแล้วครับนะเลิกดูแล้วเพราะว่าให้เฉพาะ FC ทั้งหลายปรึกษาดูนะครับนะมีคน จะมาขอดูบอกไม่เอาแล้วเบื่อ นะ ใครที่เป็น สมาชิก FC ทั้งหลายนะ เราก็ดูดวงกันทั้งครอบครัวครับ ตลอดชีวิตครับไม่ต้องห่วงนะ
คุณจุ๊บสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หมดแล้ว
จบปั๊บไปเลยนะจบเลยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับนะ คือเขาพูดเขาฟังดูในคน ก็หาสาระนะ อะไรที่ไม่มีสาระเขาก็ไม่ฟัง เขามีสิทธิ์เลือกนะ เพราะอะไร เพราะโทรศัพท์อยู่กับมือครับนะ มันกดได้ ทีนี้เราอยากจะได้เอาคนที่เขาศรัทธาและก็เชื่อกันแล้วครับดี ถ้าไม่เชื่อเราพูดไปแล้วก็อย่างนั้นแล้วครับนะ ไม่มีประโยชน์นะ เอาละวันนี้เอาแค่นี้กันแล้วกันนะครับขออนุโมทนาสาธุครับ พรใดอันประเสริฐจงมาเกิดแก่ FC ทั้งหลาย แล้วก็ท่านที่ติดตามรายการ แล้วก็ผู้ร่วมสนับสนุนโครงการ ขอบารมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กวนอิม84ปาง แล้วก็พระพรหมสามปางเลยครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่าน และคนในครอบครัวอายุมั่นขวัญยืน สุขกายสุขใจนะครับปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขครับ คิดทำสิ่งใดสำเร็จสมหวังเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวยโชคดีตลอดปีตลอดไป และท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอไปสู่สุคติภูมิสัมปรายภพแดนสุขาวดี ขอให้มีความสุขตลอดปีชั่วนิจนิรันดร์สาธุสาธุสาธุ